สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่มีพลังงานเข้ามารับชมรับฟังแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอ วันนี้วันศุกร์เนาะ โอเค งั้นเรามาสับไพ่กันก่อนนะคะ หมอมีดึงเลยแล้วกัน ในเมื่อเขาอยากออก อ่า พลังงานวันนี้นะคะแม่หมอขอดู โอเค ในพลังงานวันนี้นะ สิ่งที่แม่หมอเห็น แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณจะได้เริ่มต้นนะ ทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนบทแรกของคุณน่ะ เดี๋ยวนะ เอิ่ม มันจะเป็นความรู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่คุณเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันเหมือนกับการว่าคุณแบบมัน มัน มันได้อะไรอ่ะ ก่อนหน้าเนี้ย คือทุกอย่างคือมันออกไปจากคุณหมดเลยอ่ะ เออ นะคะ แล้วมันเหมือนกับเป็นแบบอะไรอ่ะ สิ่งที่แม่หมอแบบแวบขึ้นมานะ มันเหมือนกับเป็นสตอรี่เลยอะว่าแบบเฮ้ยในสิ่งที่มันเคยผ่านมาน่ะ คือมันเหมือนมัน มัน มัน มันจบแล้วอะ แล้วตอนเนี้ยมันคือการเริ่มใหม่ของคุณนะ เพราะว่าในสิ่งที่มันจบไปอะ มันเหมือนเป็นบททดสอบคุณอะ เออ แต่ตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วอะ เออ ที่คุณจะได้เริ่มใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ ในสิ่งที่มันใช่ มัน มันเป็นคุณน่ะ เออ และมัน มันไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณทำด้วยความสุขสบายใจอย่างเดียวนะ เออ มันก็เหมือนเป็นการ set up ชีวิตคุณใหม่ด้วยอะ เหมือนคุณจะได้เงินก้อนหนึ่งมาน่ะ เพื่อที่จะมาทำในสิ่ง สิ่ง สิ่งใหม่ๆเนี่ย อืม ความรู้สึกของแม่หมอเนี่ยนะ จะได้มาจากทางไหน คุณไม่ต้องจำกัดทิศทางนะ อืม ในสิ่งที่แม่หมอรู้สึกเนาะอย่าอย่าปิดกั้นเออ เปิดรับทุกช่องทางนะคะ คิดว่ามันเหมือนกับแรงดึงดูดเหมือนกันนะเออเพราะฉะนั้น คุณอย่าปิดกั้นตัวเองว่าเงินจะมาจากช่องทางไหน เปิดรับทุกช่องทางเนาะ อืม แม่หมอไม่ระบุ เออแต่ในการเริ่มแต่ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใหม่ๆนะคะและทำให้คุณสามารถอะไรอ่ะ เหมือนก่อร่างสร้างตัวคุณได้ด้วยเนาะเก็บเงินเก็บทองอย่างเงี้ยอืมด้วยด้วยการทำทำสิ่งเนี้ยของคุณอะที่จะกำเนิดขึ้นใหม่เนี่ยนะคะ เออ คุณอาจจะต้องมีการทิ้งจากสิ่งเก่าๆไปนะอืม อืมความรู้สึกของแม่หมอคือในสิ่งที่คุณจะได้ทำได้เริ่มต้นใหม่ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่อยู่ในจุดเดิมอ่ะ คุณอาจจะต้องโยกย้ายพื้นที่ทิ้งพื้นที่เดิมไปอ่ะเอออาจจะ ต้องเปลี่ยนที่อยู่โยกย้ายอ่ะเออเพื่อที่จะทำสิ่งเนี้ย นะคะอืมในการเริ่มต้นใหม่ของคุณในครั้งเนี้ยในการทำสิ่งสิ่งใหม่สิ่งเนี้ยเออแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะว่า มันเหมือนว่า คุณจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปทำในพื้นที่ใหม่ สถานที่ใหม่ งานใหม่ อาจจะเป็นส่วนขยายต่อเติมไป เออ ไอในในในภารกิจในงานอะนะคะแต่ว่ามันความความรู้สึกของแม่หมอคือโยกย้ายพื้นที่อะเออในในในความรู้สึกจากหน้าไพ่เนี้ย อืมมันมันชัดเจนในเรื่องของพื้นที่อะ ซะมากกว่าอืม นะคะแล้วมันจะทำให้คุณ smooth ขึ้นนะชีวิตเนี่ยลื่นไหลมากขึ้น นะคะสองเหรียญอันเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกถึงความ smooth ในชีวิตของคุณอะ เออหรือจะเรียกว่าคุณสามารถที่จะแบบจัดการอะไร ที่มันลงตัวได้มากขึ้นแล้วก็มันมีความลื่นไหล smooth ในภารกิจในงานของคุณแล้วก็การใช้ชีวิตอะได้ดีขึ้นอะเออ หรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่าคุณ เก่งขึ้นอะเออเล่นแร่แปรธาตุนะคะในชีวิตของคุณในภารกิจในสิ่งที่คุณจะต้องทำอะได้ดีขึ้นอะ เออแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นมันมันมันคุณสามารถที่จะจัดการแบบลื่นไหลนี่คือทุกๆด้านนะ การเงินการงานความรักความสัมพันธ์ชีวิตคุณอะเออแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ว่าว่าจะเป็นประมาณนั้นน่ะอืม และเนี่ยใต้สำรับใบเนี้ย แปลกมากเลยนะ <laughs> ปกติอะเวลาขึ้นไอ้ห้าดาบอย่างเงี้ยนะคะ มันจะดูน่ากลัวแต่วันนี้แม่หมอไม่ได้มีความรู้สึกว่าห้าดาบ ห้าดาบวันนี้ดูน่ากลัวนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าจบ <laughs> เออ จบคือสิ่งที่มันเป็นเครื่องกีดขวางทางคุณในชีวิตคุณน่ะ มันจะเดินออกไปจากคุณน่ะ เออ จริงๆ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้น เหลือคุณที่ยังยืนหยัดอยู่ได้ จนถึงทุกวันนี้ เออ ความรู้สึกจากห้า ห้าดาบวันนี้คือแปลกมาก นะคะ เออ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นอะว่าไอ้สิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันกีดขวางอะไรในชีวิตคุณอะ มันจะออกไป เออ นะคะ แล้วคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ อืม มีจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆให้กับคุณน่ะ อืม ใน ในสี สีถ้วย สีถ้วยอันเนี้ย สิ่งที่แบบเห็นแล้วก็รู้สึกเนาะ มัน แม่หมอไม่ได้โฟกัสที่ว่าคุณจะรู้สึกยินดียินร้าย มันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น แต่ ในวันเนี้ยมันโฟกัสไปที่ถ้วยอันนี้มากกว่า ก็คือแม่หมอมีความรู้สึกว่าจะมีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณอะ เหมือนเอาโอกาสมาให้คุณอะนะ สิบดาบ คุณดูดิ มันจะไม่จบได้ไง มันต้องจบ มันเหมือนว่ามันมาสุดทางแล้วกับ กับสถานที่ที่คุณอยู่ด้วยอะ แล้วมันจะต้องเปลี่ยน มันจะต้องไปแล้ว คือมันจบจากนี่ละ เอิ่ม แม่หมอมีความรู้สึกว่า อะไรที่มันไม่ใช่ในชีวิตคุณอะ มันก็จะได้เดินออกไป มันจะเหลือคุณที่ทำพลังงานขึ้นมาแล้ว เหลือแต่ฉันที่ยืนหยัดอยู่ได้ อืม และอะไรที่มันเข้ามาเป็นความท้าทายของคุณเนี่ย มันได้จบลงแล้ว มันจบจริงๆ อีสิบดาบเนี่ยนะ มันไม่รู้จะไปปักคุณที่ไหนแล้วอะ จริงๆ แม่หมอมีความรู้สึกว่ามันจบจริงๆ แล้วมันจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณด้วยคุณดูดิ เนี่ยมา judgment เนี่ยนะคะ มันเหมือนการ มันเพราะว่ามันเป็นการเป่าประกาศแล้วอะนะ อ่ะ อีกนิดนึง มีความรู้สึกอยากเปิด <laughs> เออ เนี่ย แล้วต่อไปนะ คุณจะได้ทำในงานที่ ที่มันที่มันอาจจะต้อง อะไรอ่ะมันอาจจะต้องทุ่มเทนิดนึงเนาะอืม เหนื่อยก็จริงแต่ว่ามันก็ จะทำให้คือมันคือสิ่งที่ ที่คุณเลือกมาแล้วอะแม่แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นเพราะฉะนั้นถึงมันจะเหนื่อยยังไงอะ คุณก็ พร้อมที่จะทำต่อ อืม นะคะแล้วมันก็จะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณด้วยแหละอืมเจ็ดเหรียญอันเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันเป็น การ set up ตัวเองขึ้นไปอะในเรื่องการเงิน คุณภาพชีวิตของคุณอะเออแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะ อืม แล้วก็เนี่ยแหละนี่ อืม สิบไม้เท้าอันเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่า เอ่อในสิ่งที่คุณจะได้เริ่มจะได้ทำอ่ะเนาะต่อไปอ่ะคุณจะงานเยอะเลยแหละ <laughs> เออจะงานเยอะเนาะแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นสิ่งที่มัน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 ใช่มันโอเคสำหรับคุณอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะ เนี่ยมันก็เลยมาเป็น Ace of Wands ใบเนี่ยอืมแม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณ คุณสนุกอ่ะเออที่จะทำแล้วก็มี passion กับมันด้วยอ่ะ นะ เออ อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ แม่หมอจะพูดนิดนึงงานจากฟ้าคืออะไรก็ไม่รู้ว่าแม่หมอมีความรู้สึกว่า มันจะเป็นงานด้านจิตวิญญาณอะเอองานจากฟ้าเอ้ย จริงๆคือหยิบใบนี้ขึ้นมาแล้วมันเป็นคำพูดนี้ขึ้นมานะเออ เอ่อก็ลองดูกันอีกทีหนึ่งละกันแต่แต่มันมันมันบอกเป็นลักษณะนี้อาจจะเป็นงานด้านจิตวิญญาณเนาะ เออเพื่อการตื่นรู้อย่างเงี้ยนะคะสำหรับใครแต่ละคนที่มีโซแพลนมาอย่างเงี้ยแม่หมอคิดว่าคุณน่ะน่าจะรู้ตัวเองอยู่แล้วแหละ นะคะอืมประมาณนั้นนะ น่าจะใช่อ่ะเป็นงานด้านจิตวิญญาณแน่นอนเพราะคุณดูสีใบต่อไปเนี่ย The High Priestess นะคะ เออสิ่งที่เป็นความลับ แล้วมันจะถูกเปิดเผยอืมนะคะมันถึงเวลาแล้วอะ เดี๋ยวมันจะได้เปิดเผยในสิ่งที่ ที่คุณจะทำหรือบางทีคุณรู้อยู่แล้วด้วยเพราะ The Hierophant เอ่อขอโทษค่ะ The High Priestess ใบเนี่ย แม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณ บางกรณีนะคุณรู้แล้วว่าคุณต้องทำอะไรแต่บางกรณีเดี๋ยวมันกำลังจะเปิดเผยให้คุณได้รู้ เออนะ ดีอะ ดีๆมากเลยวันนี้ เตรียมตัวย้ายถิ่นฐาน <laughs> ความรู้สึก นี่ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ อืม Ace of Pentacles ปิดท้ายวันนี้ งดงามนะคะ เหรียญก็มา รับไปสิคะเงินของคุณ <laughs> ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์รับไปเลย อืม โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อืม อะไรอ่ะ อ่านพลังงานวันศุกร์นะคะ รับความสุขกันไปนะคะ <laughs> โอเค พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้แม่หมอสวัสดีค่ะ